ผมชื่อดร.พูลผล เตวิทย์ครับ
แรงจูงใจที่ท่านอยากมีส่วนร่วมกับดร.Kriengsak ในการทำงานครั้งนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงอยากจะมีส่วนร่วมเนี่ยไม่ใช่เช่นนั้นที่แท้จริงแล้วเนี่ย ผมมามองลักษณะ ของอาจารย์ดร.Kriengsak เนี่ย นานแล้วเป็นเวลาหลายปีแล้วว่า เหมาะสมที่จะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ไม่ทราบเป็นยังไงผมมองว่าเขาเหมาะสมไม่ต้องไปขึ้นกับพรรคใดๆเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ เป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้ชาวกรุงเทพให้สังคมอันน่ารักของชาวกรุงเทพ
คิดว่าทีมที่ปรึกษานะคะจะมีผลต่อการพัฒนากรุงเทพอย่างไรบ้างคะ
ทีมที่ปรึกษานี่ก็หมายความว่าหนึ่งมันต้องมีองค์ประกอบ ข้อแรกในเรื่องความตั้งใจจริง นะครับคือไม่ว่าเทใจให้แค่ไหน การเทใจให้แค่ไหนหมายความว่าเราก็จะมีความคิดริเริ่มมีความคิดที่จะพัฒนาจากสิ่งธรรมดาขึ้นเป็นสิ่งที่ดีขึ้น หรือภาษาสมัยนี้เขาเรียกว่าความเป็นเลิศ ความเป็นเลิศเนี่ย เรา มาถึงจุดวัฒนธรรมว่า ทุกเมืองหลวง ทุกวัฒนธรรมของประชาชน มันต้องมีการแข่งขันกันทั้งนั้นถ้าไม่มีการแข่งขันมันก็ซอยเท้าอยู่กับที่เราต้องพัฒนากรุงเทพเพราะว่า กรุงเทพหรือประเทศไทยเนี่ยเป็น crossroad เป็นทางซึ่ง เป็นแยกต่างๆหลายแยกระหว่างยุโรปและเอเชีย มันมาตั้งแต่เริ่ม ยุโรปตอนออกกลางอินเดียไปตลอดจนถึงตะวันออกไกลถึงที่ญี่ปุ่นกรุงเทพเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
เป็นประเทศซึ่งมีบทบาทอย่างมากสำหรับในการที่จะเชิดชูนะครับ ความสำคัญของภูมิภาคนี้ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพอย่างเดียว แล้วเราก็จะสามารถเป็นหนึ่งในประเทศ อาเซียน
ถ้าพูดถึงดร.Kriengsak นะคะท่านมองภาพลักษณ์อย่างไรและจะมีผลต่อกรุงเทพอย่างไรบ้างคะ
อาจารย์ดร.Kriengsak นี่ท่านก็เป็นคนที่ มีความตั้งใจจริงอันต้นนะครับแล้วก็มีศักยภาพทางด้านวิชาการนะครับภาคกรุงเทพต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ กว้างไกลปกป้องผลประโยชน์ทั้งทางด้านสวัสดิการทั้งทางด้านให้ความปลอดภัยทั้งทางด้านดูสวัสดิการพวกอย่างสตรีหรือเด็กหรือชราคนชราที่ ทุพพลภาพหรือต้องการความช่วยเหลือซึ่ง สิ่งเหล่านี้มองข้ามไปไม่ได้เราต้อง มองเห็น ทะลุปรุโปร่งไปว่าเด็กมีความสำคัญอย่างมาก เขาจะพัฒนากรุงเทพได้หรือเขาจะรักประเทศไทยได้ต้องสร้างทั้งจิตใจและร่างกายครับ